อยู่อะ ใกล้ ท่านมือหลับตาจิตเป็นสมาธิ ห้ามลืมตาเด็ดขาดไม่เกิดอะไรขึ้นนะ เวสะภูสะมาออกไหมผีออกมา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 เวสะภูสะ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 ออกมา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 ผีออกมาเวสะภูสะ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 ออกมาออกมาออกมาเวสะภูสะเวสะภูสะสักขะทาวุธังไว้สักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังไป สักขะทาวุธัง สักขะทาวุธังโอมะพุยพระพายพระสหายผู้ทรงฤทธิ์และศักดิ์สิทธิ์พัดพาเอาพยามนของกูให้ถูกไอสิ่งที่อยู่ในตัวที่อยู่ในกาย นอนอยู่ดังกบซบอยู่ดังเขียดเหยียดอยู่ดังงูด้วยเดชะพระคาถาของกูสักขะทาวุธัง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 ไว้สักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังไว้ สักขะทาวุธังออกไอ้ผีสักขะทาวุธังยกขาสักขะทาวุธัง ไว้มึงไอ้ผี ออกไป ไป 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 ไปซะออกไป ไป ไป หลุดไปซะ ไป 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 เอาค่อยลุกมาเอาลุกมา เมียไปโดนอะไรมานี่เมียเหรอ หรือไม่ใช่วะเอาไอ้ชิบหายแล้วน้องเมียมึง มาคนเดียว โดนอะไรมาหนู
โดนของ
โดนมาจากไหนมึงคนไทยหรือเปล่าเนี่ย
เป็นคนลาวมา
คนลาว
สาวที่แล้วก็มา
อะไร
สาวที่แล้วก็มา
แล้วก็มานะขอดูอีกทีนะเอามาขอคิดดูอีกทีคนลาว สวาเขตเหรอแถบนั้นป่ะ
แค่ฝากเพลง
ปักเซอ๋อไอ้ที่มาปักเซด้วยสัตว์ตัวเล่นของมันนี้ ปักเซ กูเกือบได้แม่มดทำเมียแล้วไอ้เหี้ยปักเซด้วยที่หายเก่งคาถานี่เก่งกว่ากูอีกคาถาหมากินความคิดคาถาเหี้ยท่องให้กูฟังเลย เกือบเคิมดีโควิดก่อน งั้นจับกูไปย่างแดกกับปักเซแล้ว เวสะภูสะเวสะภูสะเวสะภูสะเอามาเวสะภูสะเวสะภูสะเวสะภูสะเวสะไป ไปกลับลาวไปเหี้ยเวสะภูสะเวสะภูสะ เวสะภูสะไปกลับลาวไปเวสะภูสะเวสะภูสะไป เวสะภูสะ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 ไปซะไป ออกมึงไป เวสะภูสะเวสะภูสะไม่อยู่เท้าก็กินอยู่กับเพาะเนี่ยสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังไปมันเอาไม้เอานี่ต้องกระทุ้งออกไอ้เหี้ยเท้าไม่อยู่สักขะทาวุธังไป สักขะสักเซ ไป โดย สักขะทาวุธังไปสักขะทาวุธังสักขะทาวุธัง สักขะทาวุธังไป สักขะทาวุธัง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  สักขะทาวุธังไปสักขะทาวุธัง สักขะทาวุธัง สักขะทาวุธัง สักขะทาวุธังไป สักขะทาวุธังไปหมดนะไอ้ที่อยู่เนี่ยไอ้ตัวในกายที่แฝงอยู่นะไป ไป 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 อาบน้ำมนต์เด้อไอ้หนูนะค่อยๆเด้อไป นะปักเซนะนิดนึงมาจนบาดจะหายนะ เชื่อกู โอ้ย นี่แสดงว่าไปกินก๋วยเตี๋ยวกันปากวัวเลยใช่ไหมที่หายไปเนี่ยกูรู้เลย ไปนั่งแดกก๋วยเตี๋ยวแล้วไอ้สัตว์